หมูป่า
ปลาดุกมันง่ายนึง
ใช้ไข่กูบโต้งอยู่ด้วยนี่ เป็นไรพอดีเป็นไร
ปลาดุกหลายตัว
ปลา ยังกระยะสำนัก ปลาดุก สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
พอกันคลิปที่สองทุกคนมายามโต่งตอนกลางคืน อันนี้เขาเฝ้าจิ๊บเนาะบ่แม่นเรายามโต่งเฝ้าโต่งเฝ้าจิ๊บ พี่น้องเมื่อนี้นะอยู่จิ๊บสามสาวทุกคนอยู่กับกองไฟ เดี๋ยวมาเบิ่งยามหอบแหลกของคืนนี้เนาะว่าเฮาสิได้หลายหรือบ่หลังจากน้องเฮาเมื่อแล้ว ตัวนี้ขี้เหนียวบ่หลายปานใดบ่ หลายคือเก่า ว้าวหนักอยู่
โอ้
อู้ ปลาดุกใหญ่ขึ้นมาไปละอู้ ดึงจนสแปะปิว
ปลาดุก
ป๊าดปลาดุกมีแต่ตัวงาม
ปลาดุกมัดสามโตว
นี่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 แต่ตัวงามๆ
ไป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 
เบิ่งเบิ่งไทยเบิ่งก่อน ทุกคน นี่แหละกำลังใจเขาแต่พ่อลุงเราอยู่จิบอยู่โต่งเราจึงได้ปลาดุกถึง10 โลเนาะ เป็นอย่างดอกพี่น้องขนาดชื่อก็ยังเบิดเงินหลายเนาะอยู่ดำละขึ้นไม่ได้อีกแล้ว อึ๊บใหม่บักใหญ่นี่ โอ้
อืม
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
ต้องจับด้วยเอาซ้ำตักเอา เป็นไรพอดีเป็น
อ๋อปลาดุกหลายตัว
ไร ปลาดุกหลายบ่
ตัวเหลือง
ตัวเหลืองก็มี
เจ๊ไหนยกง่ายนึง
ไอ้ต้มไปเบิ่งก็
จมมาจมมา นี่ปลาดุกม่วง
ไม่เอานะ ใหม่ขึ้นลายเลยพี่น้อง
จะแห้งแล้วยัน
เบิ่งปลาดุกไว้จักโตหอบ
เฮาว่าหาเฮา
หาบ่ป้าคือสิได้หลายแท้
กาวาเลย เฮากาวาหา
อัน
เออเจ้าพ่อจังหนัก
กันได้หลายหอดหาโตนะคือว่าทุบสถิติแล้วเนาะ ส่วนบอกโก้คือปลาดุกปักมือ
บ่ง่ายก็เซฟเด้อ เฮาว่าหาเฮาว่ากาวาละ
ตัวค่ะอย่าสะได้ เมื่อปลากันบ่ได้เลย
ยันแต่เมื่อเลยอยู่พุ่นน่ะ
ฮะปลาดุก400
สิบ่
เป็นบ่หอดหาซ้ำอ้าถือแต่ปลาดุก
อืม
ปลาคือหมานแต่บอกป้าแม่ปลาดุกนะ ซอนเด้อาจารย์ตักไปบ่บ่ออกลายก็ได้ อาจารย์ตัก ปลาดุกใหญ่
โอ้
ปลาสี่ตัว หอบนี่มันเนาะ เบิ่งหน้าผู้ตักก็ยังย่านปลาดุกแล้วเนาะ เคยถือปลาดุกปักมือเท่านึง คือปลาผิดแต่ทุกคน แต่ว่าแซ่บที่สุดในสามโลก ราคาก็แพงกว่าหมูอีก
ดุกหลายเนาะ
ปลาดุกก็บ่ขอหลาย
เป็นซีผู้ใดพุ่นน่ะ
เหลือแต่ปลาน้อยอัน ใครแต่ปลาน้อยนะมันกลางคืนมันลงบ่หลายเนาะยามมื้อเช้าพุ่นลงหลาย
มันสิบ่ตายแต่ว่าปลามันบ่มีน้ำ
จังว่าอยู่ปลาบ่มีน้ำมันบ่ตายบ่พอ
คันจะเอาน้ำมาใส่บัดมันเผามันไป
มันน้ำใส่น้ำไปเนาะ ผักปลาเค็งกับปลาขอนเห็นได้กับบ่ตายปลาดุกกับบ่ตายปลาข้อกับบ่ตายตายยาก พี่น้องเดี๋ยวสิพายามอีกไปยามโต่งอยู่ป่าเนาะ เอาอย่างก่อนนะคะบ่มีไฟกัน พี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกคนไปยามโต่งอยู่ป่าเนาะ โต่งตัวนี้ปลาไว้ก่อน แล้วก็เอาคันซ้ำก็เอายังไปไว้ก่อน เพราะว่า เมนูมื้อนี้นะปิ้งปลากับปิ้งไข่ ไข่ไก่ใส่ข้าวจี่ ไป กบเขียดคือสิหลายอยู่ดอก ไปพี่น้องฮอดโต่งเลย มีปลาอยู่บ่โต่งตัวนี้ น้ำมันคือไหลคอยแท้ ใช่
มันจะปากตูมดิ
คือน้ำมันไหลคอยเนาะ ปลามันอยู่ปากโต่ง ปลาเค็งบ่ใหญ่ปานใดซ้ำ เฮ็ดหยังวะ
งมปลานี่ไง
ไปลงไปเอาอยู่หลุมพุ่น หยัง
ว้าวงู
งูป่า เออมากินปลา
อยากงูวายเขาต้องแค่
ตายแท้สลอยตายแท้
อะไรเนี่ย
งูนี่บ่มีพิษ แต่ว่างูน่ะไผก็ย้านปลาปลาคอ
ปลาคอใหญ่
ปลาดุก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 
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ดุกน้อย
อีหยังอย่าปลาแห้งไร ไห้ กองเอาเหยาะอยู่
มันไม่ยังงู
อย่างงูมานำบ่มันบ่ไปงูมันย้านคน
อยากชน
ปลาติดไปช่วยอยู่
ปลาดุกมันง่ายนึง
ใช้ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกปลาคอนั่นปลาดุกสอง
เล่น
ว้า
ตัวนั่น
ใช่กูบ่ตรงอยู่ด้วยนี่
ตัวบักไงบักไงเนาะ
ไม่แล้วนะ ร้อยนะหยันงูมา ได้แล้ว
มันลอยลงมาแล้ว แป๊บปลาดุกลงจริง ไปจับ
มันจะตัวบักไงบักไงเนาะ
ไปจับเอาไหม
ให้อีร้อยนะไปจับของ
อ่า
ตรงเอาคันเอาขู่มานะพอดี
ตามใครอยู่
ปลาลายดิพี่น้อง <laughs> จะเห็นอะไรกับชีวิตปลานะ จังลอยนะยันงูมาทางหลังเลยเกิดบนสิพาวพี่น้อง
ปลาเค็งมัน
ปลา
เพลงก็ตัวบักไง
จะตาย
เข่งกันตกไงจะเหลือง
เลยบักนี้
ลืม
ลงตอนใดเนาะ
ตอนจะมา
โง่มันสิมากินปลาความหมายนะ
สองมันก็ไม่ทำค่ะ
สลอยยันปลายันปลายันงู
เอาคิดแล้ว
ปลาเค็งน่ะตายเนาะบ่ยามเพิงแล้วนะตรงนั้นนี่นะปลามันตาย
มันโตนได้
ตักออกแงงกับปูไข่กัดกดแงง อ๋อน่ะบักหลาย
ลูกที่สองตัว
ซ้ำยำจิบสองเถื่อ
ไปแล้วอย่าพาไป
เอาผดใหม่มาใส่
ไปแล้วไอตีน
ยัง
โอ้ยตีนร้อน ใส่ ไปแล้ว
ว้าอีลอยยังกะย่านยังกะลอยมาใส่
ไปยังไงโอ้ย
ไล่เลยไล่เลย
จับออกได้บ่ ตัวใหญ่ไหน ไปก่อนจังจ้ะ
เหยียบจับเอามือเอาตีนเหยียบหัวมันก็จะจับมัน เอาสิทธิ์ออกไปผู้สิทธิ์ต้องลุมผู้
ไปแหละ
งูป่าพี่น้อง
อย่างมันอยู่อันยัง
เอาแม่
จับ
บ่ได้จับเลยถ้าบ่ได้กล้าจับงูเลยเดี๋ยวเขาสิทธิ์ออก
อย่าทำไมมีได้
เอามันไปหา ไปหาไอ้เต
ไป ป่อง ไปป่องก่อน เด้เขาอยากไปตรงนี้ไปยังจับตีน
มันสิหอดอยู่ว่า
ปลา เออมีปลาดุกหน่อยได้ตึงๆ
งูน่ะมันเป็นตะยานดูลอย ไปกันไอ้เงี้ยงพิษเลยไอ้แป้งเงี้ยงไป เอาปลาเอางูไปถิง ไปไปทางใหม่ไปทางไหนก็ยาก
ไป
อย่ามาโต่งเด้อ ก็เดี๋ยวผู้ใดเอาเขือไปตีก่อน ตื่นแม่งเลย
ปลามันอยู่ในตีนแล้วมันจิตอ๋อ
เกือบไปยังนังตก
อืม ให้ปลาดุกอ่ะ
ยามตรงอันอยู่ป่าแล้วพี่น้องมายามตรงจิบบัดนี้ไปเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าสิถึกลายอยู่บ่เนาะเพราะว่าเฮาป้าไว้โดนเติบเลยพี่น้อง <laughs> สลอยอย่างงูได้นี่ก็ถึกอยู่ ก็เลยพากันปบมาพี่น้องสเปรย์ลงไปอีก ไพ่เฮากันลง
ปลาคอไว้กูเชิญไปเลย
เอ้ายังลอยนะ คือดังบูคอนใหม่ไปจ้ะ
มันเขาหมายเขา
เบิ่งดูค่ะยังเบิ่งดูยังเบิ่งก่อน คอนใหม่บ่ คอนใหม่ว่าไงนึงลงไปเอาดู ไหนอยู่ ป้า ใหม่ลักหัวกูได้เนี่ยเอามาดังไฟอีก ป้าใหม่พายเรือใหม่ปีกแฟนครัวหักได้นี่ ครัวเขาหัก ไปใส่ไฟ ยังกระยางพี่น้องกันเขามาฆ่าจิบแล้วมันถิ่มกับกองไฟอย่างเดียว
จูดมึงอย่างเดียวเลย
อูดยุง มันง่วยนอนอยู่ใต้คือสิคักพี่น้อง <laughs> โตนลงได้แล้วเราใหม่ขูดหลังนี่ ได้บาทอีกแล้วยามตรงมือนี่นะบอกก็ได้บาท เด้ในใหม่แม่นบ่ แม่นหมดเลยใหม่ ใหม่ใหญ่เติบ ว่าใหม่ปานนั้นพวก
พักก็ได้ค่ะ
ใหม่มันเขาจิบ ที่เหนือลายเลยเนาะ เจ็บไหมขูดหลังซีดซาดซีดซาดอยู่ ไม่น้ำมันแห้งเนาะ ยืนไรก็จะปิว ทางลมปลาลายไปจ้ะ ลุยลุยระวังปลาดุกเด้อ แล้วก็เอาขึ้นก่อน ไม่มีผู้ใดดึงทั้งเทิงนะหมายตัวสแปรจับนะสลัด
เปิดไป
เกือบ <laughs> สลัดบ่ได้ใส่เกือบโบกมาเอาไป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  ระวังน้ำเด้อ
เนี่ยอย่าน้ำเลย ไอ้ก็ใจคือหัวกันนักเลย
ใส่กระบอกก็นั่งหน้าถ้าบ่ได้ใส่สุดเอื่อย ป้าใหม่นะทางหลังข้างเนี่ย ดึงขึ้นได้เยอะ ใหม่พี่น้อง มาสิขึ้นเลย
มันไม่น้ำ
ตั้งรักดีๆเหยียบน้ำบ่ ต้องเจ้าเกือบให้
ยัง
เจ็บเด้ไม่ขูดหลัง
เออ
โอ้ยจะมันเจ็บค่ะ เหยียบน้ำยังตะพุดตะพื้อมันจือการเอาปลาไปขายอย่าต่อราคาเด็ดขาด แต่ละอย่างเพื่อสิได้ คือสิบ่ได้ขายแล้วพี่น้องปันพี่ปันน้องกินเอาเบิ่งปลาใหญ่ทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิถึกปลาดุกจักโตเนาะก็คือรุ่นแต่ปลาดุกเพราะว่ากลางคืนน่ะส่วนหลายมันปลาดุกลงตอนนี้ก็ลมพัดมาแล้วพี่น้องรู้สึกว่าสิเย็นๆเนาะ จักสิยามอีกจักบาทจังสิได้พากันเมือ
เสือกมันขาด
ถ้ามันถึกปลาหลายก็พากันถอยหายใจยากเติบ
อ่ะ
ถึกยกปลาดุกเอา รุ่นพี่น้อง ว้าว ถึกหลายคือเก่ารอบใดกะ มาพี่น้องมาเบิ่งปลาดุกเฮา ได้4โตทุกคน ยามแต่ละบาทก็ได้4โตตักมันดอกปลาดุก เฮ็ดอันนี้เลย
จับไปสิจ้ะ
อิหยังย่านไปเบิดแต่ย่านปลาคอไปเลย เห็นงูปลาแล้วร้อนจะร้อยครับย่าน เอาอยู่นี้
ของมันลอยเลย เห็ดแหงปลาเค็ง <laughs> เคยมีอยู่
ย่านปลาดุก เห็ดแหงปลาเค็งนะ
เคยมีอยู่เหรอ
นี่ตะกี้แม่เราก็เห็ดอยู่ในปลาลาย
อืม
ตากแห้งไว้ เอาใส่นี่บ่ปลาคอสำ
เดี๋ยวมาซ้ำนี่เป็นได้ปลาคอยเนาะ
ปลาดุกนะปลาดุกนะงามกว่า
เบิดเลยแล้ว
ปลาดุก4ตัวพี่น้อง
สี่ตำบักถั่ว
เนาะปิ้งตอนนี้ ตามตอนแรกถั่ว เที่ยงคืน ปลายังหลายเลย
คันเฮาบ่หิวนอนล่ะเบิดคืนก็ได้
ปลาเค็งก็มี แมนจนแจ้ง
เช้า เอาไปเอา
พี่น้อง ยามอีกจักเถื่อเฮาจังสิได้เมือแต่เฮาเนาะ
จัก
เดี๋ยวถ้ายามตรงกันทุกคนตอนนี้ก็ไฟเฮาก็เริ่มสิเบิดแล้ว <laughs> เจ็บมือเด้สิดมือเสียต่อปับอย่างงี้แบบตรงนี่ถึกปลาลาย
ถือเรื่องมัน
ยังบ่ทัน
หลายบ่หลาย
โอ้ยคาสิโนเอาอย่างนี้แหละ อีหยังอันนี้แม่งเงาแม่งงอดด้วยเนี่ยอุ้ย
ฮะ บ่หลาย
สกอร์เปียน
บ่หลายบ่
ขนาดเท่าบริเฮ็ด
อยากมาเยี่ยงก็บ่เยี่ยง
อย่าได้แม่งต่อทางยันแม่นเนาะ
จะร้อนร้อนไปหมด ไปเบิ่งคนยามก่อน
เจ้ากำลังยาง ให้ครบนะ
มันคือบ่มีกบ
มันบ่มีฝนบ่ตก
เฮ็ดปัวก็ได้อีก
เอา ป้าเดี๋ยวให้ปวก
นะเป็นยังบ่
แล้วอะไรวะใครไปดูของ
อย่างไปยามตรงนะฮะแล้วก็เห็น ในข้างตรงโคนประมาณนี้
เออ
ใครไปดูของก่อนสิพากันบอกเรื่องของอันนี้
เออ
ป้า ยังไปเอาในใจเนี่ยจิ๊บนะ
เออ
กระโดดกันดีอะ บาทเดียว
ว่าที่ใส่ได้สับปะรด 2 บาท
จักบาท ป้าเขาละ2 บาทนะจนเครื่องของจนเต็มของ
ช่วงเราบ่ได้บ่เค็งบ่ได้เนาะ
ถ้าทานอะไรอะไรลายเป็นไง
ปลาดุกมีเยอะ
มีอยู่มันอยู่ทั้งผืน
บาทละจักโตปลาดุกคุณจ่อ
บาทละ2บาทละ3ได้บ่หลายเป็นไหนได้บ่สุด
เออ 15ละบาทละเท่าไดร้อย
บาทละสี่ เออบ่รุด4 บาทสี่เถื่อสี่เถื่อ
ช่วงไอ้กี้ยามตรงนี่พี่น้องอยากมาเบิกตรงอันนี้ตะเฮงล่ะชอมเจ้าของเรามาอยู่คันสิมาเบิ่งผัดยันเรามาสิว่าลักยามตรงแต่เราก็บ่ว่าหยังดอกเคยยามอยู่
อิหยังนะ
มันน้ำอยู่มันบ่อยากลง
เอ้าคือถึงบ่หลายเนาะ
ยามไหนนี่
เออ
ถุงใหม่กันงาม
อาศัยคู่เฮ็ดปวกอันนี้เนาะ
บ่ไปถอดของก็ได้อยู่
โอ้มันก็มุ่นบ่แต่ว่า
เฮ็ดปวกว่างามๆนี่
บ่เอาไปตักไปถอดใส่ของเต็นท์
เอามือบางอันบางค่ำนี่ก็ถือหลายเลยเนาะ
อ้าว
หลายลองทำ
อ๋ออันนี้ปลาซิวกับกุ้งไปจักพี่น้องน่าจะเป็นกุ้ง พอดีเดี๋ยวเอาของมาแล้วตักปลา
เด้ทางนี้นี่
อะไรไม่ใช่ เขาอยากได้ปลาดุกพุ่น
ปลา
มันใช้ปลาดุกนะ
ตัวหน่อยเขาบ่อยากได้ผู้
อะไร
นะ เบิ่งสิจับให้ลืมจับมาแต่ยืนขำข้าง
เอาละได้แล้ว
เออได้แล้ว
ได้แล้วพอ
ตักเอาเบิดแล้วบ่
พอแล้วอันได้แล้วพอ ปลามันถือกันอีก
ปลาบ่ยามเลยเนาะมันบ่ถือบ่หลายเนาะ มาเบิ่งดูค่ะ
เอามาเนาะในหนามน่ะลอยแล้วปลาดุกหมดแล้ว
เอาดูมันไม่ตั้งครบนึง
ไปเบิ่งอ้าวเยี่ยงได้อยู่ไอ้กี้ทางหนามันอยากเยี่ยงเบิ่งปลาเด้
นี่หมดแล้ว
ไปเบิ่งปลาพี่น้อง
แต่ว่าไม่เยี่ยงเลยเลยว่าโคปลา
ปลาละ ปลาหรือกุ้งนี่ โอ้ มันบ่ลงเนาะกุ้งเนาะ
ยังว่า
เขาจะมาตาเอาปลา
ปลา
ไปหาเบิ่งปลาปะ
นี่ว่าจะใส่
ไปพี่น้องน้ำบกเลยมาแต่ยามอันโต่งอ้ายเดี๋ยวมาเบิ่งโต่งค่ะบัดนี้ น้ำบกเราทุกคน โอ้บ่ได้บกเด้อ
ทอดใหม่คุณ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
หมายแต่เขาดึงออกมาได้เห็นดิ
เออหมายตัวที่เฮาดึงมาตัวเขาอัน คนดึงออกมาได้ อย่าลงมาเด้อปูเอ้ย เห็นบ่ ยัง ถือยังลายอยู่เลย
เอา
เลือกเหนียวบ่ลายบ่
เสียเลย
เอามวยปลาเต้น
โอ
ปลาให้ญ่
ยปลายังถืออยู่
ไปยังไง
คือตัวใหญ่แท้
ปลายาว
ไปเรียก
ปลายังไงเบิ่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 งลองเตะใหม่เด้อ
ปลายัง
มาสิขึ้นเองจะได้สลอยสิเหยียบน้ำ
เด่น
เดี๋ยวก่อนขึ้นได้ มาสิขึ้นเองมาซะ
มันหมื่นได้ใช่
เพิ่นเห็นปลาใหญ่พี่น้องสิขึ้นเองเพิ่นว่า
จักปลายัง
โอ้ยทุกคนจักมันปลายังตัวขาวๆ
ไปเรียกนะ
โอ้ ปลาบ่เลี้ยงแล้วคนบ่ได้เลี้ยง
ปลาเลี้ยง
เดี๋ยวไปเรียกเขาลงมา
มันบ่ได้มีแต่ปลาเลยพี่น้องจิบมันมีทั้ง เหยื่อมีทั้งใบตองมีทั้งงาไม้มีทั้งน้ำมียังมีเลือดมีครบชุดเลย แต่ว่าคันโชคร้ายไปกว่าหันก็คือย่านสัตว์มีพิษแต่พี่น้องเพราะว่าเคยยามตะกี้มีงูทำทานมันตกเข้าไปในจิบ
มีบ่
ร้อยแต่เดี๋ยว
ต้องระวัง
ไปกันด้วยกัน
ให้บ่อยากให้เอาไม้เขี่ยเอา
อืม
แต่มันก็ ตายมันตกเขานะงูมันตายแล้วก็พุดหา
มันถึกน้ำเนาะ
ถึกน้ำใช้ละปลาใหญ่
น้ำเทิง อยู่ทางเทิงคุณ
ถือลายดิ
ปลา
เดี๋ยวสิกะเมื่อนอนบัดนี้นะ ลอย
ปลา
เดี๋ยวสิกะเมื่อนอน ปลาก็ถือลายแท้
อืม
พี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าลอยร้อนไปเบิดละกลางคืนนี่แหละพาเราไปสัมผัสกับงู <laughs> หยานเลยนะน้องก็ได้ โอ้ยพี่น้องปลาดุกปลาคอ ปลานวลจันทร์ มัน
ปลาดุกมันมีอยู่ว่า10 ปลายตัว
จะสิลับตาลงบัดนี้บ่ทันได้เมื่อแล้วมันยังถือลายหอมเนี่ยถือลายที่สุดเลย
สาม
3 ตัว
ไม่ได้
แล้วนี่ก็ ปลาคอ
ปลาใส่กระเป๋า
ปลานวลจันทร์มาใส่ขู่ไว้
ไปไปไป ไปอันนี้ก็ได้อันนี้เลย
มาแสน
ตานะ
แล้วก็ไปจุ่มน้ำไป
ปลาคอ ลายพี่น้องเด็กแห่งลงลาย
มาเป็นใช่ไหม
คันเฮาบ่หิวนอนเลยบางคนเขาอยู่จนแจ้งเดี๋ยวปลาแบบเป็นหาพุ่นเลยเอาเลยคน ปลาเค็งกระถิ่นอีก
ปลาขาวได้นะแกนสืออันขาวอยู่ ลุกแล้วลุกแล้ว
ไฟลูกไฟว้าวไฟก็เป็นใจขนาด
มันหนักแต่
ยังอยู่
กลัวมันบ่เห็นหุ่งฟ้าก็จะสิโยนถิ่มเลยเดินบ่เห็นหุ่งไฟเบิด
ฟังไว้แล้วเก็บไปดูที่ไป
ปล่อยมันนำ ไปเลย ไปคือ
ได้เบิ่งอีหอมใหม่ทุกคน ครับ
เดี๋ยวฉายามอีกทุกคน ว่าเป็นคุมใหญ่บ่มาพี่น้อง ยามอีกก่อน
ค่อยๆลง
เออบ่ลงบ่แห้งบ่ได้วัน
เออเขาทำอะไรกัน
เอาน้ำออกก่อน น้องคือหมักเหยียบ
ถ้าเกิดแล้วมันอีกได้อีก
เอาไว้ใหม่ใหญ่ ไว้ใหม่ใหญ่เนาะ
ยันกันยามทุกคนตอนดึก
ตอนนี้ละ4 ทุ่มพี่น้องยามจิบ หอบ จิกที่เท่าไรแล้วแล้วก็สิยามอีกวันหนึ่งแล้วก็จังสิเมื่ออยากนอนแล้ว อ๋อ อันนี้ปลาสลาม
ดึกขึ้นมาเหรอ
ไว้ดังไฟ คันสิถิ่มลงอีกพยานถือตรงไปจะลุ่มแต่มันบ่ฮอดดอกส่วนหลายมันก็ค้าง ไป เต็มปากเต็มคอ โอ้ปลาดิ้น
เออเห็นปลาดิ่นจะลอมจะลอมอยู่ค่ะวะ
อันเด็กว่าก็ยังถืออยู่แต่ปลา
ในหน้าเฮาได้บ่ได้ไปยามบ่
ถือหลายหรือถือน้อย มาเลยสิกิน บ่ได้ใส่เกลือเลย
ครับ
<laughs> นี่มันขาสั่น อึบ พี่น้องมาเบิ่งปลา นอนก่อน อยากนอนแล้ว
ปลาดุก
ใส่ปลาดุก
ปลาเห็นบ่ทางทะลุ
ว้า วปลาดุกยังถืออยู่
ไปแล้วบ่จ๊ะ ไปแล้วนะเห็นเคลียร์ไปแล้ว
ปลาดุกไปแล้ว
เคลียร์ไปเลย
เอาไว้นับแต้มก่อน ระวังปลาดุกลอยไปหาเด้อ
สี่
ปลาดุกมันเป็นตาย้านกว่างู คือหน่อยโตอะไรบัดละ4โตนี่บ่
มันหายไปสี่ละ
ปลาดุกนะ เออ หายแต่4โต
เนื้อกับ
พี่น้องเอ้ยได้แต่บัดละ4โตปลาดุกนะ นี่นี่4โตกูเถื่อเลย
มันก็รู้ทั้ง
แล้วก็ปลาข้อเนาะ
แล้วก็ ตัวคิว
โตไว้เดี๋ยวสิถอกให้ก็ได้ โอเค ปลาเดี๋ยวบัดละ4โตกูเถื่อ ปลาดุกนะพี่น้องเลย
นี่
บาทละหาอ้าคอหาก็ได้หาโตอยู่ในใบตอง
เดี๋ยวไปต้องเอาไปขึ้น
เขี่ยถิ่มเลย บ่ได้เขี่ยถิ่มเด้อพี่น้องเขี่ยออก
อาจจะเอาลงดิ
เดี๋ยวเบิ่งกัน หนึ่งโตสองโต สาม สี่ ตัวนี้บ่นับ หาโอ้ยอยากได้หาโตก็ได้อีหลี <laughs> จนครึ่ง
มันละสี่วันละหาละ
ก็จะครึ่งทางสีเลยพี่น้อง
นี่จะมาดูคือ
ถ่ายยามตรงหอบสุดท้ายทุกคนหนาวแล้วแต่ก็อยากนอนพร้อมเพราะว่าตอนนี้4 ทุ่มก็คือ10 โมงกลางคืนพี่น้อง ถือว่าเก่งอยู่สาวๆก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราเด้อทุกคนเพราะว่าฝนมันบ่ได้ตก แห้งทุกเทื่อเนาะแต่ก็ปลามันก็บ่ได้ลงทุกเทื่อครั้งนี้หรือว่าหอบนี้เป็นหยังที่ว่าปลาลงหลายก็เลยต้องเฝ้าเอา ให้คุ้มค่าเนาะ หิวนอนแต่ก็คุ้มค่าได้ปลาหลายได้กินหลายมื้อเติบ อุดยุงเนาะ ฮอดยามยามโต่งแล้วอยากนอนแล้วทุกคนยืนจะสิหลับแหละสู้ชีวิตแฮงปะไปเหือจิบบัดนี้เดี๋ยวจะไปเหือจิบก่อน คนลุกพี่น้องอัน มันเดึกแล้วเฮาสิเมื่อแล้วก็สิเหือจิบไว้คันเฮาโต่งปลาไว้นี่มันก็ถูกปลาอยู่ทุกคนแต่ว่ามันสิถูกไม้หรือว่าถูกหยังก็ตามนะที่เฮาบ่เห็นเฮาบ่ได้ยามมันมันขาดจิบเพราะว่ามันแช่น้ำเบิดคืนเด้ จนฮอดมื้ออื่นเช้าจักชั่วโมงเนาะ โอ้ขอนไม้บักใหญ่นะข้างบน ไม้หรืองู ไม้
เห็นบ่คัก เห็นว่างูสิเนาะ
ไม้ใหญ่เอาขึ้นมา
เห็นนะ ตกนะ
ยันตกดึงถึก มันดึงถึกแล้วบ่นี่ ถ้าดึงนั่นนี่บ่
นี่นะ
อยู่จิ๊บได้เดิน ดึงขึ้นมาบ่ไปอยู่ อึ๊บ ป้าขอนไม้บักใหญ่ใหญ่น่ะ ไปแล้ว ดังไฟ
ง่ายเลย
พอแล้วไปแล้วเด้
จำลง
สั่นลงนำ
อบัดนี้
รักกันลง
พาไปแล้วเด้อบัดนี้พอแล้ว ลงไป ลงลง ไป แล้วละบัดนี้ ลงแล้วเด้อปลาบัดนี้ลงน้ำคลองใหญ่ปุ๊บ <laughs> พอแล้วบัดนี้เหลือ ทำนี่ก็เอาแล้วบัดนี้
ไปดึงไป
บอกแต่ว่าถีบกูมันเด็กเลย คือบ่เห็นปลาดี <laughs> เออมีอยู่
บ่มี เอามาลง
เอาไม่เลย
มันดูรู้สึก
พอละ ฮะ สุดท้ายเบิ่งพี่น้องสิได้ปลาอยู่บ่เนาะเอ้า มาได้ไส
ที่เต้นเอาให้นั่นก็ได้
เออดีดมือดีดหยัง <laughs> อันยามจิบนะพี่น้องจนเสือกขาดเบิ่งไง
ต้องอิดนะเสียกเนาะดีๆอยู่
แม่นคุยเบิดแล้วมัน ทำไมอยากนอนเถอะเด้พี่น้อง มาลุ้นนำกันทุกคน หนึ่งสอง ยังถืออยู่ปลาดุกไอ้ต้อยบอกปลาคอน้ำ <laughs> ปลาดุกนี่ใส่เห็นปลาดุก
หนึ่งสอง
ตัวสองตัวบ่
สองเลย
พอร้อยปลาดุกถือหลายกว่าเก่า
สาม
ลงอยู่
ลงบ่อยเลยวะ ยามเลยลอยไอ้สิตก เอ้ยสิตกอันน้ำเลยร้อยมัดไปก่อน เบิ่งปลาก่อนพี่น้องหอบสุดท้าย ปลาดุกหลายเลย ว่าคันแม่นอันอยู่จนแจ้งได้หลายเลยแต่ว่าคันผู้ใดทนเด้ ลักบ่เอาดอกเอาส่ำนี้ก็พอละ เอาหลายจนนะคะสิซ่าพี่น้อง บอกเลยว่าเทวดาทางไหนหาโตเลย เบิ่งนับเบิ่งกันสี่โตคือเก่า
อยู่มือนะ
คือน้อยมันมือน้อยมือ
ปลาดุกเห็นบ่ ตัวน้อยส่ำนี้ละปักนะพอดีพี่น้องพอดีพอดีอยาก เบิ่งนับเบิ่งกันหนึ่ง สอง สาม
สี่
สี่เทวดาว่านะมอบให้สี่โตเลยอะขอหลายบ่ได้
สี่มีครบทุกคนแล้ว
ทุกคนปาด
มือละสี่ยามส่วนอะไรก็สี่
คนละสี่โต มันอยากคุ้มค่าเกินหั้นนะ ไป
ไป
แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ถ้าเฮารู้จักคำว่าพอเฮาก็สิหิวอิ่มนอน ถ้าบ่จักคำว่าบ่พอก็คือเราสิหิวนอน เอาไปเลย เขี่ยลงถุง ปลาคอ ปลาคอสองตัวปลาคอก็บ่ได้เคยนับนะ ปลาดุก ปลาคอก็สาม ว้าวปลาเค็งลงละ ลืมบ่นับก็ยังเนาะ อยากลืมละสมองมันเบลอแล้วได้เด็กมาละปลาใหญ่อันนี้ปลาดุกส่วนนี้ปลาเค็ง เป็นหยังที่ว่ามานแฮงพี่น้องมึง เอื้อย หลายแฮง
มันกระตาเขา
ในกระตาก็มีปลา
อืม
ปลาน่ะใส่หยังเมื่อ ถังสีบ่
อืม
ปลาตายแล้วนี่
ยัง
มันยังมีชีวิตอยู่ในข้างน้ำใส่
อืมจะเอาไปแช่น้ำ
ปลานี่ยังก็
ปลาฮอนจัน
มันเด็กแล้วมันลืม
บ้านดอกฮอนจันนี่บ่
อ้าวปลาดุก
แล้ว
ปลาดอกฮอนจัน ปลาพี่น้องปลาดุกจักโลนี่
ปะ
หาโล
ตาย
ไป
ตายหาเลย
อันนี้ประมาณ6 โลบ่ ใกล้หาโล
ตาย
ใกล้แล้วหาโลตัวนี้นักเลยตัวนี้
นะ
ได้ปลาหาโลปลาเค็งก็หาพอดี10 โล อย่าไปเลยเมื่อพี่น้องเมื่อ ไปนะ เมื่อแล้ว พอแล้วทุกคน เมื่อ บ่มีไฟมีไฟจะคนเดี๋ยวนี้นะ
แล้ว
เอาใส่ไฟกล่องสลัดข้างหลัง ให้ทุกคนขวมน้ำเมื่อน้ำนั้นเลิกอยู่ โอ้เพียงหัวเข่านึง น้ำตื้นแล้ว
คนที่ประจำก่อน
พอดีย้ำตรงได้ง่าย
รีบลงที่
ฮะ
รีบลงที่
บ่ลงดอกหมวนหมดเลย ปิดหมวนหมดเลย ปลาก็พอแล้วมันตายน้ำก็มีมันทับกัน เมื่อทุกคนตอนนี้ ป้าสิฮอด5 ทุ่มแล้ว4 ทุ่ม 49 นาที
ว้าว
ก็สิได้นอนเต็มที่ก็12 โมงมื้ออื่นน่ะไผอยากเฮ็ดหยังก็อย่างเด้อขอเวลานอน สิตื่นสวยๆเอา แค่แต่สลอยขี่รถเมื่อพี่น้องคำบอกขี่รถมันเมื่อนี่ รับเมื่อนำทาง ใครแต่สลอยขี่รถมาพี่น้องคำบอกขี่รถมานี่รับเมื่อนำทาง บอกบ่ถือ ยันเขาลักรถเพิ่นอยู่ สักผู้ใดสิเก่งปานนั้น
เหมือนจะเอาตีนรถไป
ยันเขาติดรถไป บ่มีไผมาอยู่แถวนี้แล้วพี่น้องมันดึกแล้ว
ให้ตีรถมาเนาะจะได้ยังเนาะ
ไปเดี๋ยวสิพี่น้องเอ้ยความหวังของเบิดทุกคนน่ะอยู่นำซอแปรเพิ่นหิวปลาบักหนัก <laughs> ปลาจีนักพี่เด้อ ไปเมื่อมัน
โอ้
อึบอึบ ขับรถเที่ยงๆเด้อนักปลาทางข้างๆนี่หลายกว่า ปลาน่ะอยู่ข้างนี่ เมื่อทุกคนตื่นเช้าค่อยว่ากันนี่หลาย เขาพอแล้วเด็กกินเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนเนาะปลามันคืนมื้อนี้ก็ได้หลายนะจะได้ประมาณ5 โล แล้วก็ปลาเค็งก็5 โลอยากหลับแล้วพี่น้องพ้อกันมื้ออื่นเช้าหรือว่ามื้อใหม่ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายมื้ออื่นเช้านะสิได้ปั่นปลากัน